สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่ Isuzu เชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ ตอนนี้นะคะปีใหม่อยู่ที่ด้านหน้าโชว์รูม Isuzu สาขาเทิงของเรานั่นเองนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆเลยนะ แอบในร่มนิดนึงนะ วันนี้เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาทุกท่านไปรีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคัน ที่จอดอยู่ด้านหลัง2คันนี้นะคะ2คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 740,000 บาท กับรถรุ่น 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA แล้วก็ 2 ประตู X-Series 1.9 Speed ราคาอยู่ที่ 740,000 บาท สีเทาใหม่เทาลัมโบ แตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ ราคาเท่ากัน เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆ พร้อมๆกันนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน เป็นแนวนะคะ จะคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ ระหว่าง 2 รุ่นนี้เอาตัวไหนดีราคาเท่ากันนะคะ 740,000 บาท สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทักหาปีใหม่เลยค่ะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ค่ะ หรือ Facebook ส่วนตัวปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะอุดหนุนกันนะคะ อยากเข้ามาหาที่โชว์รูมแนะนำ add ID LINE เลย หรือทัก inbox มานะคะ ก็ นัดกันพูดคุยกันก่อนนะคะ ถ้าเข้ามาก็ จะได้ทราบเนาะเพราะบางครั้งปีใหม่ไม่ได้อยู่นะคะ อยากอุดหนุนการโทรมาก่อนนะคะ หรือทัก ID LINE มาก่อน เพราะว่าถ้าไม่ทักกันก่อนหรือไม่โทรหากันก่อนอาจจะเป็นเซลล์ท่านอื่นดูแลท่านได้นะคะ ก็อุดหนุนกันนิดนึงนะคะ โทรหากันก่อนก็ได้นะค่ะไปพูดกันมาซะยาวนะคะ ไปรับชมกับ2รุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ Isuzu เชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยนะ นี่เราเจอกันช่วงบ่ายๆนิดนึงนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่อนไปทางร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกาได้แล้วจะเลิกงานแล้วนะคะ โอ้แดดก็ยังแรงอยู่เลยนะคะวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยค่ะ จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมา เปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ ระหว่าง 2 รุ่น จะเป็นรุ่น 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA สีเทาลัมโบนะคะ กับรุ่น 2 ประตู X Series 1.9 Speed ค่ะ 2 คันนี้ราคาอยู่ที่ 740,000 บาทเหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากัน เอาตัวไหนดีนะคะทุกคน สำหรับ 2 รุ่นนี้ มาดูเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ เอาตัวไหนดีนะ ถ้าจะพูดถึงตัว X Series นะคะ เดิมๆ X Series ของเขาก็จะเป็นเกรด LDA นั่นแหละ ก็คือเอาเกรด LDA ตัวเตี้ยนะคะ มาแต่งเพิ่มเติม ใส่ลิป ทาแป้งนะคะ แต่งหน้ามาจะได้เป็นตัว X Series Speed แบบนี้นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA ตัวยกสูงเริ่มต้น ราคาเท่ากันนะคะ ระหว่าง 2 รุ่นนี้นะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของโฉมหน้านะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้ส่วนที่แตกต่างกันนะคะถ้า X Series ของเขาจะได้ออกแนวสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตเหมาะกับวัยรุ่นที่ชอบแบบสไตล์แต่งแบบซิ่งซิ่งนิดนึงนะคะ X Series จะได้เพิ่มเติมมาในส่วนของสติกเกอร์คาดคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับโลโก้ X สัญลักษณ์ X ที่อยู่บนฝากระโปรงตรงนี้นะคะ กระจังหน้าสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีแดงโลโก้ Isuzu สีแดงมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนตัว Hi-Lander นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวถ้าเป็นตัว2ประตู Hi-Lander นะคะ ก็ดีไซน์ก็จะออกแบบเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ถ้าเป็นตัวเตี้ย X Series ก็จะดีไซน์เป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะคะตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นสี two-tone เป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทาเมทัลลิกนะคะโฉมหน้าก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะคะ เอาตัวไหนดีอ่ะมันก็ ถ้าถามว่าเอาตัวไหนดีก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนจะชอบอารมณ์ของการขับตัวยกสูงเนาะบางคนก็จะอาจจะชอบแบบสไตล์ X Series แบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะเมื่อราคาเท่ากันระหว่าง2คันนี้นะคะ ไปรับชมเพิ่มเติมในส่วนของด้านในนิดนึงค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาดูในส่วนของตัว Hi-Lander กันก่อนนะคะ ตัวนี้มือจับเป็นโครเมียมนะคะสำหรับตัวนี้มองด้านข้างก่อนละกันมองด้านนอกนะคะ ด้านข้างแบบนี้นะล้อแม็กเป็นขอบ 17 นะคะ ดีไซน์เป็น 6 ก้านใหญ่ๆนะ มีบันไดข้างนะคะ แบบนี้นะมือจับเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ Hi-Lander เป็นโครเมียม กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ มีไฟ LED อยู่ในกระจกมองข้างซ้ายขวาเรียบร้อยแล้ว ไปดูดีไซน์ด้านในสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ที่พักแขนจะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็ออกแบบมาใช้ง่ายๆสะดวกสบายยิ่งขึ้น เบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเขาเรียกว่าเบาะผ้าพรีเมียมนะคะทุกคนตัวนี้เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ดีไซน์ล่าสุดให้โอบกระชับนะคะ ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ เกรด LDA ยังไม่มีปรับสูงต่ำมาให้นะคะ ก็จะเอนหลังได้นะคะ แล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะพวงมาลัยนะคะ เป็นยูริเทนนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้นะ เครื่องเล่นนะคะ ทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันนะคะแอร์ manual 3 จุดนะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 740,000 บาทนั่นเอง คอนโซลจะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าคือซ้ายและขวานะคะ ห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยถึงสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าค่ะ รถโชว์นะคะยังไม่มีเบาะแคปมาให้ แต่ถ้าลูกค้าออกรถ <laughs> ก็จะมีให้อยู่นะคะ อันนี้คือรุ่น 2 ประตู Hi-Lander นะคะ ราคา 740,000 นะอ่ะมาดูในส่วนของ X Series กันบ้างค่ะ ตัวนี้ X Series นะคะ ราคา 740,000 เหมือนกันตัวนี้นะคะก็จะเห็นในส่วนของล้อแม็กที่แตกต่างจากตัว Hi-Lander นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสีดำนะคะ ดีไซน์มีลักษณะเป็นซี่ๆนะคะ ก็จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงติดอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนตัว Hi-Lander ก็มีเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ ตัว Speed นะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone เบอร์ 215/70 R16 ค่ะ ส่วนถ้าตัว Hi-Lander นะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone 255/65 R17 นั่นเองค่ะ ด้านข้าง X Series ตรงนี้จะมีโลโก้คำว่า X ติดอยู่นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone เหมือนกันนะ ดูด้านในนิดนึงค่ะ ตอนนี้เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของ X Series Speed เขาจะมีการตกแต่งเป็นโทนดำแดงนะคะ แสงจ้านิดนึงนะคะทุกคน จะมีการตกแต่งเป็นโทนดำแดงสไตล์ X ค่ะ มาดูแผงประตูค่ะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ปุ่มควบคุมก็จะเป็นดำเงาแบบนี้นะคะ ที่พักแขนจะเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ X Series จะเป็นดำเงามาแล้ว แต่ถ้าเป็นตัว LDA อะค่ะ ตัวนี้ ยังไม่ใช่นะคะ ก็ เอาตัวนี้ดีนะคะ <laughs> ก็ลองไปคิดวิเคราะห์พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลถ้าเป็น X Series Speed นะคะ เขาจะตกแต่งด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อลากยาวมาหาสีดำเมทัลสีดำ ดำเงาแบบนี้นะคะทำให้แลดูแบบดูหราแล้วก็สปอร์ตสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หน้าจอขนาด 7 นิ้วเหมือนกันนะคะ 7 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แอร์ manual 3 จุดนะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed ระบบเกียร์เดียวกัน ระบบเครื่องเดียวกันนะคะ ดีไซน์เบาะนะคะ ถ้า X Series ก็จะได้เป็นดีไซน์เบาะโทนดำแดงแบบนี้ แล้วก็ดีไซน์การออกแบบก็ออกแบบให้โอบกระชับเหมือนกันค่ะ ปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่นะ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วย X Series นะคะ ในส่วนของเบาะก็จะมีโลโก้คำว่า X ติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัว Hi-Lander ก็ไม่มีนะ ก็ชอบสไตล์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ X Series ด้านในนิดนึงละกันนะคะ ด้านในด้านคนขับอีกนิดนึงเนาะ ก็มีความหล่อที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ราคาติดอยู่ 740,000 บาท มองมุมนี้พวงมาลัยนิดนึงพวงมาลัยเป็นยูริเทนเหมือนกันนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย อันนี้ก็จะตกแต่งด้วยดำเงานะคะ ส่วนของ X Series นะคะ ก็จะประมาณนี้ถามว่าห้องโดยสารเท่ากันไหมก็เท่ากันค่ะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ X Series ก็จะเป็นตัวเตี้ยแนวสไตล์สปอร์ตนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตข้างด้วยนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันต่อนิดนึงค่ะ ตัวนี้ด้านหลังนะบั้นท้ายของเขาสำหรับ X Series นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสเกิร์ต รอบคันเนาะ มีโลโก้คำว่า X Series ติดอยู่ด้านนี้ ด้านนี้จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงติด แล้วก็คำว่า D-Max เป็นโครเมียม มีสติกเกอร์คลัตช์คู่หลังนะคะ มือจับทุกอย่างสำหรับ X Series จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้าเป็น Highlander ตัว Highlander X Series ไม่มีกันชนท้ายนะคะทุกคน ถ้า Highlander ก็จะมีกันชนท้ายเข้ามานะคะ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นโครเมียม DI เป็นโครเมียมนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมมาให้นะคะ ส่วนในเรื่องของไฟท้ายก็เป็นหลอด LED Duo Sonic เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์พิจารณาดูอีกทีหนึ่งละกันนะคะว่าสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ ระหว่าง 2 ประตู Highlander 1.9 X Series 2 ประตู <laughs> Highlander 1.9 LDA กับ 2 ประตู X Series 1.9 Speed นะคะสีเทาลัมโบราคาอยู่ที่ 740,000 บาท เอาตัวไหนดีนะคะ เครื่องวัดเครื่อง1,900เหมือนกันนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมและรายละเอียดรุ่นรถเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย สำหรับลูกค้าเชียงรายนะคะ ที่จะเข้ามาหาปีใหม่ที่โชว์รูม แนะนำนะคะขออนุญาตโทรหาหรือทัก ID Line กันก่อนนะคะ อยากอุดหนุนกันก็ทักหากันก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้รู้ตัวว่าจะเข้ามานะคะแล้วก็เข้ามาก็จะได้ เป็นลูกค้ากันนะคะ <laughs> เพราะว่าที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีเซลล์หลายคนนะคะ ทุกคนเผื่อเข้ามานะคะ ก็ ไม่ได้แจ้งกันก่อนไม่ได้รับทราบก็อาจจะเป็นเซลล์ท่านอื่นดูแลลูกค้าแทนนั่นเองนะคะ ยังไงก็ ถ้าอยากอุดหนุนกันนะคะโทรหากันนิดนึง add ไลน์หากันนิดนึงนะคะ พูดคุยกันก่อนนะคะ ทุกคนยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาอุดหนุนเซลล์ปีใหม่เยอะๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากอีกนิดนึง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อนนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ